เนื้อหาใน หลักสูตรนะครับถือว่าค่อนข้าง ครอบคลุมในเรื่องของ Digital Transformation ส่วนที่สำคัญของ Digital Transformation ก็คือพวกเรื่องของ Data
คอร์สนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แต่ได้จากประสบการณ์ของแต่ละคนมา ถ้าได้คุณพ่อ หรือพ่อแม่หรือกับลูกมาก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเผื่อลูกมาช่วยดูสิ่งที่ อัปเดตสมัยใหม่อะไรทั้งหลาย
อย่างที่บอกว่ามันเป็นทั้งเรื่องของธุรกิจครอบครัวด้วย แล้วก็ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแล้วก็พยายามจะคอยปรับมา แต่ว่าบางทีรุ่นผู้ใหญ่เขาก็อาจจะเห็นว่าเราประสบการณ์น้อยกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ฟังเราซะทีเดียวเขามาเจอตรงนี้เขาก็เหมือนได้ฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วย อาจจะทำให้ mindset เขาเปลี่ยน แล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็อาจจะทำให้การ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆในบริษัทอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ได้ง่ายขึ้น
ชื่ออภิศักดิ์นะครับ เทพผดุงพรถือว่าเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าว ตัวที่เราทำมากที่สุดก็คือเป็นตัวกะทิแบรนด์ชาวเกาะนะครับ แล้วรองลงมาก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มไก่แม่พลอย ปกติเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะส่งออก
ผมธิติพันธ์เทพผดุงพรนะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดต่างประเทศ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดครับผมโดยหน้าที่หลักๆก็จะดูแลลูกค้าในต่างประเทศในเรื่องการตลาดแล้วก็ บวกกับเรื่องการขายด้วยครับผม
ก็พยายามที่จะสอนหลายๆอย่างตามที่ประสบการณ์ที่มีนะครับ เขาก็ adapt ตัวกันขึ้นมา ก่อนหน้านี้ไปที่ตอนเราไปตลาดต่างประเทศกัน ก็อาจจะให้เจอลูกค้าทุกๆราย สมัยผมมันก็อาจจะยากหน่อย แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เราสื่อสารได้ทางอีเมลทางอะไรๆได้สะดวก หรือจะ teleconference อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งก็มีมันก็ค่อยๆปรับกัน
ก็จากจากตอนแรกๆตั้งแต่สมัยเรียนอะไรเงี้ยก็มีก็มีการติดตามไปหาลูกค้าบ้าง เพื่อไปทำความรู้จักลูกค้าอะไรเงี้ยพอได้เข้ามาเริ่มได้เข้ามาเริ่มทำงานแล้วก็พอเจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเหมือนอ่าสิ่งใหม่ๆที่ผ่านเข้ามา เราก็พยายามที่จะบอกเขาว่าสมัยนี้เขาเป็นอย่างนี้กันแล้วนะอ่าพยายามอยากให้ลองให้บริษัทปรับปรับบ้างปรับยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเริ่มเริ่มการเก็บข้อมูลมากขึ้น เพื่อเอามาใช้ในการตัดสินใจ มีการใช้ Data เข้ามาช่วยอะไรพวกนี้ครับผมแต่ก่อนเลยที่เขาเคยอาจจะใช้ตัดสินใจจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คืออาจจะต้องตัดสินใจจากข้อมูล หรือว่าใช้ประสบการณ์แล้วเราเก็บข้อมูลมาว่าที่เขาตัดสินใจมามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอามาใช้สำหรับการตัดสินใจในครั้งต่อๆไปอะไรเงี้ยครับปัญหาหลักๆเลยอาจจะมีเรื่องเอ่อเรื่องความเข้าใจอะครับรุ่นก่อนก็จะมีความเข้าใจอย่างหนึ่งพอเรารู้สึกว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่กว่าอะไรเงี้ยความเข้าใจในตลาดหรืออะไรของเราก็จะเป็นความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันก็ไม่มีผิดไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าเราก็ต้องปรับจูนให้มันเข้าให้มันเข้ากันให้ได้อะไรเงี้ยครับผมว่าอย่างคุณพ่ออาจจะแบบว่าโตมากับสภาพแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราก็โตมากับสภาพแวดล้อมคนละอย่างกันอะไรเงี้ยความเข้าใจก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องหาทาง balance ให้ได้ว่ามันจะเดินหน้าไปยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ผมอาจจะรู้เรื่องตามบางอย่างไม่ทัน แต่ได้จากประสบการณ์ของแต่ละคนมาซะมากกว่า อย่างกรณีคุณจิรพงษ์จันทศิริจากไทยยูเนียน แล้วก็มีหลายคนนะ อย่างคุณโจ้นี่ก็มาพูดค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับผู้นำทั้งหลายอะไรเนี่ย ดีทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจูนมาพูดเรื่องอะไรหลายอย่าง
ในเรื่องของ อ่า warehouse อะครับผมก็จริงๆมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายแล้วก็อธิบายได้เห็นภาพชัดเจน warehouse manage แบบไหนแล้วก็เราเคยคลุกคลีกับการขายมาเราก็จะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับผมเนื้อหาใน หลักสูตรนะครับถือว่าค่อนข้าง ครอบคลุมในเรื่องของ Digital Transformation ส่วนที่สำคัญของ Digital Transformation ก็คือพวกเรื่องของ Data ซึ่งที่ผ่านมาจริงๆบริษัทเราก็มีการทางโรงงานแล้วก็ทั้งฝั่งออฟฟิศเองก็มันก็เริ่มมีการใช้ Data มาอยู่แล้วแหละเรื่องของโรงงานก็เป็นเรื่องอย่างพวก Zero Waste หรือว่าเรื่อง Energy Saving อะไรเงี้ยก็ซึ่งช่วยเราได้ในเรื่องของการลดต้นทุนสำหรับการ ทำให้ Product ของเรามีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ต้นทุนในการผลิตสินค้าอะไรเงี้ยในแต่ละด้าน เรื่องพลังงานเรื่องวัตถุดิบอะไรเงี้ยครับในการลดต้นทุนในแต่ละปีอะไรเงี้ยฮะพลังงานตอนนี้อาจจะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าปกติเป็นพลังงานโซล่าซึ่งมันก็อาจจะคุ้มทุนในระยะยาวขึ้นมาแต่ว่าเราก็ยังศึกษาความเป็นไปได้อยู่ว่าอันไหนคุ้มทุนกว่ากันหรือว่าอาจจะช่วงที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาราคามันอาจจะยังสูงอยู่อะไรเงี้ยนะช่วงปัจจุบันก็ราคามันก็มีลดลงมาจุดคุ้มทุนมันก็สั้นลงประกอบกับการที่เราได้ฟังได้ เรียนรู้จากวิทยากรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับนอกจากจุดคุ้มทุนแล้วมันก็ยังได้ บี โอ ไอ อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราสาสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเกี่ยวกับเรื่องการ maintenance ของ Product ที่ทำให้เราไม่สูญเสียโอกาสในการผลิตอะไรเงี้ยครับผมมันก็สามารถช่วยให้เราสามารถ add value ให้กับ Product ของเราได้อะไรเงี้ยเราก็มองว่าพวกข้อมูลเหล่าเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราพัฒนาธุรกิจของเราไปได้ครับผม อย่างที่บอกว่ามันเป็นทั้งเรื่องของธุรกิจครอบครัวด้วยแล้วก็ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแล้วก็พยายามจะคอยปรับมาแต่ว่าบางทีรุ่นผู้ใหญ่เขาก็อาจจะเห็นว่าเราประสบการณ์น้อยกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ฟังเราซะทีเดียวเขามาเจอตรงนี้เขาก็เหมือนได้ฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วยอาจจะทำให้ mindset เขาเปลี่ยนแล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็อาจจะทำให้การ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆในบริษัทอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ต้องขอบคุณ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่ได้ให้โอกาสมาร่วมนะครับ
ก็เช่นกันครับก็คือก็รู้สึกยินดีมากเพราะว่าหลักสูตรนี้ก็เป็นหลักสูตรรุ่นแรกด้วยแล้วก็ทางไทยพาณิชย์ก็จัดขึ้นมาสำหรับทางผู้ประกอบการทางด้านอาหารโดยเฉพาะ Food and Beverage โดยเฉพาะซึ่งธุรกิจนี้มันก็เป็นธุรกิจหลักของประเทศอยู่แล้วซึ่งไม่ว่าจะมีโควิดหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นยังไงการบริโภคก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ซึ่งทางไทยพาณิชย์ก็เห็นความสำคัญในจุดนี้แล้วก็เชิญทางบริษัทเรามาแล้วก็ค่อนข้างยินดีมากครับผม
คอร์สนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ อยากเชิญชวนให้หลายคนถ้าไทยพาณิชย์เชิญแล้วก็ น่าจะมานะ ถ้าได้คุณพ่อ หรือพ่อแม่หรือกับลูกมาก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าพ่ออาจจะไม่ค่อยทันสมัยอยู่แล้วเผื่อลูกมาช่วยดูสิ่งที่ อัปเดตสมัยใหม่อะไรทั้งหลาย นะครับ